นี่คือตัวอย่าง หนังสือ วาง ชิด ข้างฝา เนี่ยชิด เนี่ยเอา เอา ตรงหัวเนี่ยชิด ชิดไป ที่ข้างฝา แล้วหน้าฝน ก็ใช่ว่าจะ รอดจากเชื้อรา ดู ก็ไม่มี รอยรั่ว ดู ก็ไม่มี น้ำ แต่ หนังสือเนี่ย มันดูดความชื้น จากฝนที่ตกมา สาดเข้ามาที่ข้างฝา บ้าน ฝาบ้าน คือผนัง ผนังบ้านนะนะ มันดูดความชื้นเข้ามาจนกระทั่ง นับวัน เราไม่ได้ทราบในทันที พอไปเก็บจึงเห็น เห็นเป็น เชื้อรา ราที่ติดแน่นอย่างเนี้ยนะ ไม่ออก เช็ดเนี่ย เช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออก เพราะมันฝังเข้าไปในเนื้อ เนื้อกระดาษ นั้น ผู้ที่มีหนังสือ ก็เก็บหนังสือ ให้ดี ถ้าจะให้ดีก็คือห่อพลาสติก เอาไว้ ถ้าใส่รัง บางที แมงสาบ มันก็เข้าไป อยู่ในรังได้ แล้วก็เป็นที่อยู่ของหนูอย่างดี ใส่ถุงพลาสติกห่อจะดีที่สุด